เอามาจากคำมึง
เนี่ย บักฮุงคือบ่เอาไปอีกจานหนึงเนี่ยบ่แต่งไปนั่นอีก
นะ
ก็แบ่งไปให้อีปางน่ะ
อืม
เอามา
เอาจานเนี่ยมาตักเอา
จานน่ะมาเฮ้ยจักแบงโอ้ย
อืมตักเอานั่นก็ซ้อนน่ะ
โอ้ขาเอาโอ้
ไหนจังหวะสั่น
เอานี้มันก็ขี้เครียดอีกละ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวแลงกับพ่อใหญ่แดน เป็ด เป็ดย่าง อันนี้ก็พ่อเป็ด
อืม
ผักข้าวปุ้น
นี่กุ๊บ
โอ้โอ้โอ้สันโอ้สัน
แจ่วเอานั่งนั่ง
สันงึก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 แล้วโอ้ยโอ้ยื
อ ม
โอ้ย
แม่ม
โอ้ยโอ้ยจำก่อนจำก่อน
โอ้ยโจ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 
อืมอืมอืม
โอ้ยอือหือ
อืมอืมกินลูกกิน
ไปกินรวบมึง
อืม
นี่สิ
อืมกินไปกิน
เอานั่นบ่ถึงมันเปล่ามาหยิบไปหาแม่มัน
โอ้ย โอ้
หูจักความแท้
เออ แม่
เออ
รถกระป๋องเก่าแล้วพอง่ายๆดีมันเด็กกินแล้วเนาะ
เอายาก็กิน
เอาวะ
เรียกว่าจิบ้ากิน
กินปองยาวเลยน่ะนาย
คนหนึ่ง คน คนหนึ่งสิปล่อยคนหนึ่งสิกินเตะ
อืม โอ้ยกินข้าวกับน้องลีนาเด้อ
โอ้ย น่ะ
โอ้เอาผักไปแม่มันกิน
โอ้ยน่ะลบไปลบมาโอ้ยน่ะ
นี่ล่ะเมื่อคืนจังสี่ล่ะจักสิขึ้นหรือจักสิลงดี
ล้ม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 
โอ้โอ้โอ้ลูกกู
ฮะ ลองหน่อยเบิร์ดได้ไหมที่เอาไปขายมา
กินโลดกินปองไงกะกินมายายกินข้าว
เป็นสองเดี๋ยว
ให้ไม่ใหญ่ก่อนละ อืม
อืมข้าวเหนียวฮ้อนๆกับตำส้มบักทั่วใส่บักกอก พับพับ ผักเจียวบักเขือ
อืม
ผักกาดหินผักเมฆนะไข่เอามาให้ผักกาดหิน กับเจนขนม
น้องกินบ่ได้ดอกลูกน้องบ่ทันใหญ่คือบักหลา
ทอดกับพ่อเป็ด เป็ดแจ่วแซ่บบ่อ้วน
นะ
กินกินกินลูกกิน
ตอนมาให้ป้า
แบบไหนยี่สิบบาท
น้ำส้มข่อยผ่านบ่พ่อใหญ่
อืม
พยานก็ตำบ่แซ่บซ้ำเจ้า
ยังบ่แตก
เขาเป็นบ่าวแล้วเขาเข้าโรงเรียนแล้ว
ผมผู้ชายกล้าให้บ่จากหลายขอเขายันเชิง
เออเขา
บ่มันบ่แตกปานใด
นี่ละได้ยำปั๊วปั๊ว
มันอ้วนอยู่มันสูงตัวเขาเป็นอ้วนเตี้ยมันภาคอันนี้อ้วน
แม่มันใหญ่อยู่เนี่ย ว่าแม่นแม่นหน่อย
อืม
เออ
มายายมาเด้อยาย
แล้วผมว่าตัวกันเนี้ยมันได้หน่อยหนึ่งยัง
โตม้วนนั่นพ่อแม่แห่งเตี้ยหน่อยหน่อยเดี๋ยวนี้มันสูงกว่าเขาอีก
คอแค่ไหน เออ ไม่มาสูงก็ข่อย
อืม
อืม
มันกินนมจืดเสร็จแล้วยาย ทำให้กินนมหวาน
มามากินข้าวนำกันพี่น้อง
เอาเนาะ
แซ่บบ่ป๋า
อืม
เนี่ย
อำส้ม
ว้าถอดไก่
หลายโลก
หรือถอดไข่ ว่าแม่นปากมากินอันเบสซะดอก
กินโลด เป็ดโปรตีนหลาย <laughs> โอ้ยของแซ่บมันติดตัวกินคนเดียวมันเว้าเลยว่าเมียมันบ่กิน <laughs> อ้าวรู้จักความแท้ว่าปกติแม่ ว่าวันนี้ปังบ่กินเป็ดพะนะ ทอดไข่รอเมียมันจะกินเป็ดคนเดียวเถอะเด้อ
เฮ็ดหยังดอกลูกนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มามากินข้าวมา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 